กับช่องแมงทับภู ชาแนล นะครับผม ตอนนี้ก็
ป้าแต๋นจะไปใช่ไหม
น้องพลอยมาตาม พี่เสือไปไหน <laughs> ไม่บอก ฮะ
เดินทางแล้ว
เดินทางแล้วนะ เดินทางไปไหนน่ะ
วังเยี่ยม
อ๋อ ไปวังเยี่ยมนะครับผม มีใครไปบ้าง
ไปกับป้าแต๋น น้องไอเดีย
น้องไอเดียเนาะ นะครับ ก็จะออกไปแล้วเนาะ ออกไปเดินทางแล้วนะครับผม ออกเดินทางแล้วนะครับ พวกเราก็อยู่ที่นี่นะฮะ ไปแล้ว
มาส่องอะไรกันแบบนี้
ขออนุญาตถ่าย
มาส่องแล้วเพิ่งจะมาขออนุญาตแมงทับพลูเดี๋ยวเหอะ
นะครับ FC นะฮะ ก็พี่เสือ
ไม่ไปวังเยี่ยมกับเสือเหรอ นั่นน่ะ เสือเข้าไปไม่ใช่บอก
พี่เฟื่องไม่ไปแล้วเหรอ
โอ้ย พี่ยังไม่ไป
นะ
อาทิตย์นี้
ก็เนาะ น่าจะเต็มหมดแล้วนะ ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ
รถเต็มเหรอ เสือไปแล้วเหรอ
ใช่
ใครไปมั่งล่ะ ไปกับป้าแต๋นมั้ง
ใช่
ไม่เป็นไร
เราก็อยู่นี่เนาะ
อยู่นี่แหละ เดี๋ยวพอนั่นเราค่อยไปรถแม่ออฟ พี่ว่าพี่จะไปซักผ้าห่ม พี่ก็ไม่ได้ไปซัก ไม่รู้แม่ออฟไปวันไหน แต่แม่ออฟยังไม่ได้ไปหรอกมั้ง
นะฮะ ก็พี่เสือตอนนี้ก็ออกไปเอารถอยู่นะครับ
เตรียมตัวมั้ง ก็เสือไปนอนนู่นมั้ง
เตรียมตัว นะฮะ
ยายหมอนไม่ได้ไปเหรอ
เห็นพี่เสือไม่ได้ว่าอะไร
ยายหมอนคงไม่ได้ไปหรอกมั้ง ไม่เป็นไร พร้อมวันไหนก็ไปวันนั้น เราก็อยู่ที่นี่ก่อน ปู่ยังอยู่ที่นี่กัน สวัสดีนะคะ FC ทุกท่าน
นะครับ
ไลฟ์สดนะ
แล้วก็อยู่ที่นี่กันก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวก็ถ้าพร้อมอะไรพร้อมทุกอย่างนั่นแหละนะครับ
ถ้าไปก็ไลฟ์สดอยู่บ่
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอ่ะ
นะครับ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องสั้นๆนะฮะ ประมาณนี้นะ FC
พี่ไม่เคย
นี่นะครับ พี่เสือก็มารอนะครับ ป้าแต๋นอยู่นะฮะ นะฮะ
อ๋อ น้องไอเดีย
นี่นะครับ
พาไปนะฮะ
จะไปไหน ป้าจะพาไปไหน
ทุกคนมารุมอะไรกัน
คุณจะไปไหน
พี่เสือเกาะล้อไปได้ไหม
ไปด้วยได้ไหมไปไหน
ไปด้วย
นี่คุณก็เห็นเกต คุณจะไปไหนสรุป
นู่นนะผู้โดยสารมาแล้วนะ
ผู้โดยสารจะไปไหนไหนบอกว่าลุงจะมารับ
น้องไอเดีย
ถามไม่ยอมบอก
ลุงติดงานลุงไม่มาแล้วนะฮะ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปหาไอเดียก่อน
ไปด้วยได้ไหม
ถามไม่ยอมบอกว่าจะไปไหน
เดี๋ยวก่อน แล้วกลับมาวันนี้ไหม
กลัวพวกเราจะเกาะล้อไปด้วย
ไม่ไป 3 วัน
ไป3 วันเอาเพื่อนไปไหน
จะไปส่ง
ไม่ไม่ไม่
น้องไอเดีย
ไอเดีย
ให้
นะฮะ
เนาะ
ไปเถอะไปกับป้า
ตื่นเช้ามาพี่เสือบอกว่า
จะไปส่งน้องไอเดียนะครับ
ไอเดียคิดถึงคุณพ่อคุณแม่มาก
เดี๋ยวน้องไอเดีย
ไปด้วยพี่เสือ
แล้วนะฮะ
ไปด้วยไปด้วย
วันนี้พี่เสือก็จะเป็นสารถีนะฮะ ไปส่งน้องไอเดียนะครับ
รถคันนี้นี่รู้สึกว่าจะใช้งานได้คุ้มมากหลังจากที่ออกมา
น้องไปด้วยได้ไหม ยายไปด้วยเด้อ
ใช่ ก็ตามลุงไป
รู้สึกว่าจะมาใช้หนักกับช่วงนี้แหละ
โอเคไหมยายไปด้วยนะ
ไอเดียก็จะไปนะฮะเก็บกระเป๋าแล้วนะครับ
ใช้หนักจริงๆนะคะ ไป
สำหรับคลิปนี้นะก็เอาไว้แค่
นั่งไหนไอเดีย
ขึ้นรถลงรอเลยนะฮะ
นี้นะคะสวัสดีค่ะ
พี่เสือรู้สึกว่ารถพี่เสือต้องอาบน้ำแล้วนะ
ผู้โดยสารขึ้นมา
ขึ้นรถนะฮะ
ไปแล้วนะมาต่อย ดูร้านด้วยนะ
ดูร้านดีๆ
ดูทานด้วยนะ
ผู้จัดการใหญ่สั่งสงสัยเราจะไปไหนไม่ได้เลยจริงๆ
ผู้จัดการใหญ่สั่งให้ดูร้านดีๆ
อุ้ย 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 มีตัวเล็กอยู่ใน
ตัวอะไร
รถพี่เสือเลี้ยงสัตว์ด้วย
มีอะไรตุ๊ก
เหรอ เอาจับออก
จิ้งจกเห
ไอ้
ไปสิ
รอ
เจ้าตัวตุ๊กแกตัวเล็กๆอ่ะ
เนาะ
แมงอะไรเหรอมันเป็นแมงอะไร
รถพี่เสือเลี้ยงน้องนะ
เป็นแมงตุ๊กแกจริงเหรอ
จริงๆหนูไม่ได้โกหก
ตุ๊กแกอยากไปเที่ยว
ฮะ
ตุ๊กแกอยากไปเที่ยวชุมชนยูทูบเบอร์ด้วยหรือเปล่า
อืม
จะขอไปอาศัยอยู่
จะขอไปอาศัยอยู่โอเคนะ
นะตอนแรกพี่เสือก็กะว่าอาจจะไม่ได้ไปเนาะนะฮะแต่เผอิญว่า
อยากเกาะรถพี่เสือไป
บอกนะ FC เลื่อนรำนะตามหลักนะพี่เสือจะมีรำนะตั้งแต่เมื่อวานวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะ
ครับ ฮะ
รำ3วันนะแต่ว่า
รถกุญแจในนั่นน่ะ
ก็คุยกับ FC
ยางแบนเหรอ
เลื่อนรำนะเดี๋ยวจะไปส่ง
ก็พี่เสือก็รอป้าเนาะนะครับ
อ๋อป้ายังไม่ออกมาเหรอ
ใช่นะครับ นะฮะ
คุณช้างน้อยสวัสดีค่ะ
นี่นะครับ พี่เสือก็จะไปส่งป้ากับ น้อง ไอเดียนะฮะ นะครับผม โอเคฮะสำหรับคลิปนี้เนาะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ
ไงยายหมอน กลับเมื่อไหร่ อ๋อบอกแล้วว่า 3 วัน
ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องแมงทับภู Channel ครับผม